ยกเองนะครับผมให้ย้ง <sw to> <worldwide> 2อยครับก็ต้องกูกำลังมันขออีย100เมตรได้ไหมวะเก็บไว้เก็บไว้รถคันนี้อยู่ในรุ่นของลิมูนแล้วครับในคันนี้เลยครับเวลาดีที่สุดไวถึงที่8.7วินาทีนะครับในรุ่นนี้จะดีสุดแบบเป็นปาะการนะครับขอเทนต์สถิตินี่แหละครับนี่แหะครับคันนี้นะครับ8.7ครับเวลาไวดีที่สุดนะในรุ่นเลติกมาเดีอดครับดูการไฟฟ้าแรงานเลซิ่งมาเดีอดครับ ีมา่เรการันครับกับรันแรกวันนี้นะครับสำการซ้อมนะครับกับแจา,างแจ็คบังย่แพ้ครับโคบูมินเตอร์ครับรบ,บ,บูมเม สองเจ็ด <27 S 2> ครับปังเจ้าแพ้ครับำเรไว้แปดแปดศูนย์สามแปดแปดศูนสามสองสองร้อยสี่สิบก้า